วานิลาไทยนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพูลช้าง เขาเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง และเนี่ยเป็นกล้วยไม้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกจะพูดอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าเขามีลำต้นที่ยาวมากๆ ถ้าเราดูเนี่ย มันประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยเขาไต่ขึ้นไปบนต้นไม้เนาะ ตอนนี้เห็นกำลังออกดอกอยู่ ดอกเนี่ยบานแค่ประมาณวันสองวันแล้วเดี๋ยวมันก็จะร่วงลงไปนะครับ เนี่ยจะเห็นเลยเขาไต่ขึ้นไป ตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่ชันมากๆเลยนะ ผมก็กลัวผมจะตกลงไปข้างล่างนะ เขาค้นพบเจ้าต้นวานิลาไทยเนี่ยครั้งแรกที่ดอยสุเทพ ตอนนี้ผมก็อยู่ในดอยสุเทพนะ หมีอยู่เต็มดอยไปหมดเลยแหละ ดอกเขาถูกผสมเกสรโดยผึ้งนะครับ แล้วฐานดอกก็จะโตออกมากลายเป็นฝัก คล้ายๆกับฝักถั่วนี่แหละ แล้วตอนแรกๆก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายๆกับกล้วย แล้วพอมันแก่ลงไปเป็นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะมีกลิ่นเริ่มเป็นวานิลา แต่วานิลาไทยเนี่ยไม่สามารถเอามาบ่มทำเป็นวานิลาขายได้ที่เราเห็นในท้องตลาดเนี่ยมันมาจากมาดากัสการ์นะครับ เป็นอีกพันหนึ่ง